สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพบกับช่องสาวสาอีกแล้วค่ะพี่น้องเมื่อนี้สาวสาอยากกินหมูกระทะพี่น้องเบิ้ง
มาบ่รอเลยติ
บ่รัวเหลียวเบิ้งเฮ็ดบาปสาวสากระทะกับบ่มีพี่น้องเบิ้งสภาพ โอ
สวัสดีค้รับผมบ่าวแดงครับผม
ย นี่อยากกินหมูกระทะนี่นะกระทะ
เอาเฮ็ดจั่งใดเนาะมันบ่ ก็มันบ่ขาย
เอา ลองเบิ้งเนาะ
เออเอาจั่งซี้ล่ะกินง่ายๆก็
มาพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ จังใดกะ
มันกระทะกันบ่หมูกระทะ
<laughs> โอ้ยอยากกินแบบนั้นนะที่มันเป็นกระทะอันนั้นนะ
เออเฮ็ดจั่งใดกินจั่งซี้ไปก่อน มีจั่งใดกินหมูร้านมันบ่เปิดเฮ็ดจั่งใด
มาพี่น้องมา
อันนี้
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
เอาตะเกียบที่เฮากินนั่นหยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะเหลือบ่
ตะเกียบ
มา
ยัง เดี๋ยวเอามาให้
ยังเหรอ เอามาให้เนี่ยเหลือมันบ่
ไอ้พวก
โอ้ยลูกกะยากพี่น้องคะ
ลุกอีกอะ
โอ้ยมาเบิ่งพี่น้อง สภาพโอ้ยเบิ่งกระทะกระดำดำ ขอบคุณค่ะ มาพี่น้องมาลองกันเบิ่ง
อ่ะไม่คิดเลย
จักสิใหม่ เอาจักเหลือเจ้าไปเลย
ไม่คิดโอ้ย
จักสิใหม่บ่ใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> ใหม่คนกิน
ไอ้ น้ำซุปที่สาต้มไว้อยู่ไส
ดูสิ
ที่สาต้มไว้อะ
เดี๋ยวสาใส่ก่อนดีกว่า
ใส่ก่อนสิ
มาพี่น้อง
มานะครับเด้อพี่น้องเด้อ
จิ้มจุ่ม
แปลกๆในจักหน่อย หมูกระทะของแท้ครับ
เอาสำนีพ่อประมาณน่ะ
เออสมีกันก็ได้
เดี๋ยว
ลองมึง
เอาไป
นี่แหละ
มาแซ่บๆน้ำกันจ้า โอ้ยเสียวเด้อพี่น้องเอ้ย
เปิดได้ค่อยเปิดได้ค่อยอุ้ย
โอ้ย
เออได้กันโอ้ยจริง
<laughs> ตลกอะ
อ่ะ
นี่จ้ามื้อนี้ก็มีอันหมูเห็นบ่
อันนี้ซื้อมามักเอา
ซื้อมาแล้วก็
หมูกระทะกันอันนี้สบายนาง
อีหยังนี่ สบายนางแล้วก็ไข่ผักก็มี
สบายนาง ไข่ ผักพวกนี้ก็ไปซื้อมา
ซื้อมาเฮ็ดเพราะว่าร้านมันมาเปิดจ้ะพี่น้องจ้า
เราอยากกินมาทำไป
อยากกินมากอ่ะ
นี่ไอ้
อันนี้เราใช้กระทะ
สาซื้ออันนั้นมาบ่
ชื่อหยัง
ซื้อไอ้อิหยังหมูไอ้ที่เป็นมันๆมีบ่เขาเอิ้นหยังสามชั้นเด้
นี่เด้ สามชั้นนี่ไง
สามชั้นเอาไว้แต่ทาขอบมันไงทาขอบมัน
ไม่เขาน่าจะแถมมาด้วยมั้ง ไม่ร้านที่มันอันนี้นะหมูอ่ะ ร้านหมูอ่ะ
เออ
ร้านหมูตลาดเฮาอ่ะ
ท่านดิฮ้อน
เอา
เออกินไปเรื่องหมูกระทะของ
พี่น้องคือ
บริตัวดิ
จับเบิ้งมันหอมมันนี่
เออท่านดิฮ้อน
อุ้ยหอมอยู่ดิ นี่ค่ะเราก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม
เอาไปฟัน
เอาหมูสามชั้น
เออ
ถ้าขอตลาดนี่เขาขอเขาไง
น่ะ สวกตาคอยซะ
โซดน้ำจิ้มพี่น้องเบิ้ง
โอ้น้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้อง ทวนน่ะเพิ่นใส่มือถ้วยน้ำจิ้มเด็ดดีเลยวะ
แซ่บบ่แซ่บก็บ่รู้แหละ นัวนัว
แก้วกินนั่นข่อยดิ
กินหยัง
ฮะ กินน้ำส้ม
เป็กดิ
โอ้เปียกใส่เขาพรรษาเขาพรรษาต้องกิน
อุ้ยได้อยู่นะคะเนี่ย อุ้ยพี่น้องคืออยู่ หอมแล้วค่ะหอม
โอ้
อันนี้ย่างนะ
ฮะ
ย่างอะไรบ่เนี่ย
ก็ลองมึงคันบ่ได้ก็ต้มเลย
จะอยากกินย่างเนาะ
เออก็กินย่างก็ลองมึง
แต่ก็บ่ได้กินเบิ่งสภาพดิ
เอาเฮ็ดจังไดเนาะ หมู
กระทะ
กระทะ ไม่ผิดคอนเซ็ปต์ อันนี้คือถูกต้องแล้ว
ร้อนไหมเนี่ย
ร้อนสิ
ตัวเองร้อนเหรอ
อะไรร้อน
เนี่ยตัวเองน่ะร้อนไหม
ไม่ร้อน
กี่ได้ละ
เว้ย
ให้น้ำเดือดกันเนาะ
เออ
เราเอามือไปจิ้มมั้ย เรื่องจริง ร้อนยัง
ร้อนอยู่
อ่ะ
เออพอได้กินพอได้กินเออ
ลองดิลอง
มาดาดดูมันได้สุกให้บ่บ่สุกก็ เออ
พี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็ดปากข่อยข้างนอก ผัวข่อยก็ได้ เออได้อยู่นะ
เออ
ดาบไว้นะคะ หมู
หมูกระทะ
กระทะนะคะ
เออ เออ
เฮ็ดไปทั่วไปถีบ
เอา เนี่ย
เจ๋งเจ๋งเป้งเอาไว้ตรงเนี้ย
กระทะก็บ่มีเนาะเฮ็ดจั่งใดเอาจั่งซี้ล่ะ
มันช่วงนี้เนาะ
เออ
ร้านเขาก็ปิดเบิด
มันก็มีแต่มันแท้ล่ะนาง
อยากกิน อ้าวนี่ไงก็กินได้อยู่
บ่ค่อยกินต้มดอก
จะกินหมดจ้ะ
ค่อยกินลวก
พออยากกินอย่างอ่ะ
ย่างกันนี่เด้ ฮะ มาครับพี่น้องมา
เขาบอก
แซ่บๆกัน
เบิร์ดยังตะเขียวเอามาอีกเหรอมันมีสี่อันห้าอันมันมีแค่นี้เหรอ
คันนี้เด้
พี่เน่งจะเอาไปเฮ็ดจังไง อย่าไปหนีบหมูสดนะ
เอาเป็นหยัง
ห้ามหนีบ
เอาครับฟ้าก็ได้ มันเบิดแล้วติแม่น
มีอีกด้วยล่ะ ไปเบิ่งมันยังไปเบิ่ง เบิดแล้วเจ้มาพี่น้องขากินน้ำกันจ้า
อ๋อเออ
นี่เดี๋ยวอะจิ้มจุ่มสิก็ได้นี่พี่เน่งกันนี่
เออ คือจัง จิ้มจุอ่ะ
วิได้อยู่นะนี่ด่านแล้วพี่น้องนี่หนูเพิ่งเคยกิน น่ากินมากเลยจ้า หมูกระทะจิ้มจุ่มด้วยพี่น้องมา
อืม มันบ่ผิดคอนเซปต์ดอกแต่คือเฮ็ดให้ ตรงคอนเซปต์ที่สุดนี่เห็นบ่หมูกระทะเนี่ย
เวอร์
อันนี้คือสำหรับเนื้อนั่นใช่ไหม
ใช่
มันก็ได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม
ไหนได้ดิ เจ๋งเป้งอ่ะ
ก็ได้อยู่
ออกไปได้บ่ได้เนอะ เจ๋งเป้งครับ
อันนี้ไว้
ไปลวกเลยไม่คือหนีบลวกก็กินเหมือนจิ้มจุ่มนะพี่หนิง
เออก็ได้ นี่
เออ
เออ สบายนั่งค่อย
ขออนุญาตมือด้วยพี่น้อง
อืม
เอาผักใส่
แจ๋ว
เจ๋งเป้ง ขอบคุณสามีที่รักนะคะ ที่คิดไอเดียแปลกๆแบบนี้ ถ้าไม่ได้สาขาก็ไม่ได้กินได้ยาก เจ๋งเป้งอ่ะเหยียบพี่น้อง
อืม อะไรนะอยากกินหมูกระทะ
กระทะ คือเด็กหน่อยเนาะ อยู่เนาะ นี่นะคะ
เออแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วเป้งนี่
มา
พอแล้วเนาะ
เออพอแล้วก็
ใส่ไข่บ่ ใส่ไข่จังเลยเนาะ
ใส่ไข่ใส่ไข่
เออไข่กระแตก ชึบ
น้ำซุปใส่รสดีป่ะเนี่ย
ใส่ละเนาะ ใส่สิคะละใส่รสดีปรุงรสนิดหน่อย อร่อยเวอร์วัง อุ้ยหอม เริ่มสิได้ยัง
อ้าว ตัวได้ย่างก่อนมัน นี่ไงก็เริ่มสุกแล้วนะเนี่ย
นี่ ไหนดูหน่อยดิ
นี่ไง
เออให้มันแห้งๆฉ่ำๆเอาวุ้นเส้นเอาเองเด้อเอาปะเอาวุ้นเส้นปะ
เออ เออเอาเอง
ไม่ได้ตัดเลย
มันแห้งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ยพี่น้องได้อยู่จ้านี่เพิ่นค่ะ
คันมันบ่สุกอีหลีก็จุ่มก็จังไอ้นี่
แต่มันสิบ่แห้งคืออันนั้นเนาะ
อืม โอ้ข่อยอยากไปนำก่อนเด้อนี่ จุ่มหมูข่อยได้กินไวกว่าเด้อ อะไร
ก็เอาไว้สิเด้แล้วก็จุ่มเอา
ว้ายได้แล้วของข่อยนำก่อนเด้อ <laughs> เอาตาบ่ได้เด้เนี่ย
อะไรตะเกียบที่พี่นิ้งคีบหมู
เออนี่โอ้อันนี้คีบเนาะเด้อ เริ่มอันนี้กิน ตะเกียบกินอันนี้ตะเกียบคีบ แบ่งไม่ถึง
ขออนุญาตด้วยจ้าบ้าง
สวยนะ
อุ้ยน่ากินมากเลยจ้า
เนี่ย
หอม
มันเลี้ยวบ่เห็นเนาะ
เห็นยัง
โชว์วะ
ยกเอายกเหรออ่ะ แกดบาดหัว <laughs> บาดหนาเขาจะเนาะพี่น้อง
มึงครับมึงโอ้โห เนี่ยไปได้กิน <laughs> เยอะเลือดนะสุดยอดครับนี่
ระวังเด้อจ้าคุณแฟน
บ่
เจ๋งเป้ง อู้เจ๋งค่ะ อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
สุกแล้วข้างใน แซ่บๆกันครับพี่น้อง น้ำจิ้ม
รสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ด
อุ้ยอันนี้ไก่น่ะ
อันนี้บ่ได้ไอ้
เฮ็ดเอง
เองไปซื้อไอ้
ซื้อเขามา บ่เฮ็ดบ่มีเครื่องมือจ้ะพี่น้องแค่กระทะก็ยังบ่มี
อืม
ไปกินโซ่ข้างหน้าเลย
ฮะ
ไปกินโซ่พี่น้องข้างหน้าดิ
บ่เขาอยากลวก
เอา ก็เอาไปแล้วก็ไปปึ๊บ
จะมีก็เห็นแล้ว ครับนะ
นี่อันนี้ก็จะสุกแล้วนะเนี่ย เบาๆนิดนึงก็ได้ค่ะ
นี่รสไหนกัน อันนี้ เตาก็บ่มีเอาเตาปิกนิก <laughs> โอ้ยเป็นเตาแก๊สปิกนิก
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
พี่น้องจ๋า อือหือโอ๊ย
เฮ้ยเขาว่าตัว
ค่อยว่าแล้ว
เนี่ยคอยนี่ เคี่ยมอีหลี
อืม อืม
น้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มลงไป ปาดใส่ปาก
อืมฟินมากค่ะ จะบอกว่าแซ่บอีหลีอ่ะอ้าย น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บอีหลีเด้อ
สนองความอยากเลยแล้ว
โอ้ยสุดๆ อืม
สมัยหน้าก็ซื้อมา โลเท่าไหร่ปะ
สองร้อย
ฮะ คือแพงครับ
ให้คุณสั่ง เอามาใส่ค่ะ
ย่าง กำลังสุก
จะไปนางฟ้าเด้อ พี่น้อง ยั่วๆสบายนาง
แต่ว่าบ่วิด ต้มบ่ดอกนี่ข่อยว่านี่
อืม
เล่นก็สุกอยู่ ตามไปกิน ย่าง
เจ๋งเป้ง แซ่บไม่เนาะอ้าย บ้านเองเพิ่นมื้อนี้เพิ่นหยุดด้วยจ้าพี่น้องจ้าเลยได้กินน้ำกันปกติบ่ได้กินเนาะอ้าย
ฮะ
เข้ากะบ้านเอง เวลาวันบ่ตรงกันเนาะ
นั่นคอยว่าตัว
บ่เป็นหยังดอกจุ่มไป แล้วก็ลวกไป
เฮ้ย อันนี้แยกกิน ลืมข้าวแล้วเสียอะไร
มันเจ๋งมากเลยอะอ้าย
ล้าง
มามาพี่น้องจ้า สะใบนาง
ต้มแบบ
วุ้นเส้นเอาไหมจ้า
ให้ผู้เขียน
แต่บ่ได้ตัดเด้ เอาบานๆเท่านี้เอาไป ต้นน้ำจิ้ม นี่พี่น้อง
โอ้เสียไรเสีย
เอาบ่เป็นหยังดอก อยาก
ตักน้ำซุปใส่อีกวะ
ได้ปะ น้ำซุปนัว นี่นะ
เออ
มันบ่สุกเอ้ยมันเริ่มสุกก่อนดินี่
ถูกแล้ว
เอารอบนี้ก็พอแล้วละสาก็ ลวกเอาเนาะจิ้มจุ่มเด้อพี่น้อง จิ้มจุ่มหมูกระทะเนาะ
<laughs> ที่แรกว่า อิหยังก่อน
สิกินหมูกระทะแต่มันบ่มี
หมูกระทะเอากระเทือกอยู่
จิ้มเนาะมันบ่มีอันนี้ วิได้อยู่พี่น้องนี่ สุกบ่ เนาะ
ก็ให้มัน แต่มันสีบเกี่ยมคือจังไอ้กระทะอะนะเออ
กระทะมันก็บ่คือกันเนาะเขาเฮ็ดมาเพื่อแม่นพี่น้องจ๋า ลองรวย เสียวอีดิ
บ่ยังเลยเดี๋ยวยานความบ่แม่นหยังดอก
แค่คนเป็นยังไง นี่อ่ะ
ฮะ
คนเตรียมนะ นี่ไอ้บอกสา
เป็นหยัง
คนเป็นยังไงเตรียม สุ่มซ้ำ
เคียม รู้จักคำว่าเคียมบ่
บรรยากาศก็หายได้ไหม
เคียม
ฮะ
ภาษากลางเอิ้นหยัง
บ่รู้อะซุ่มซ่าม
<laughs> บ่เคียมอันนั้นคือซุ่มซ่าม
อะไร
คันเคียมนี่คือหยัง
บ่รู้อะ พี่น้องจ๊ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเออ
สามชั้น
บ่สนใจเพิ่นเลย <laughs> ให้กินอย่างเดียว
โอ้ สามชั้นเด้งๆพี่น้องจ๊ะ
ใบหน้าเสร็จ
ฟินมาก
ใบหน้าแซ่บๆครับพี่น้อง นี่
โชว์ดิ
นะโซ่อยู่น้ำจิ้มราดลงไป ไม่อยากจะพลาด
เด็ดมากค่ะเด็ดสลัด
คืออร่อย เยี่ยม
บ่ฮู้จะบรรยายแบบใดอร่อยมาก นี่ไงแห้งละ
หมูซิ ก็แห้งอยู่นะ
ได้นะ จริงเป้ง
นี่ เหยียบเหยียบ อืม
แซ่บเนาะอ้าย รสชาติได้ค่ะ
เนี่ยครับ
มาไว้มุมนี้ดูค่ะ ให้พี่น้องเห็นว่ามันสุกเนาะ มันก็เฮ็ดได้คือกันนะจ๊ะ แต่มันก็จะบ่แห้งคือกระทะอันนั้นเนาะพี่อ้ายเนาะ
ใช่ก็คือมันมีน้ำ น้ำมันขึ้นมา มันก็เลย
มันดูดน้ำมาจ้ะ
มันก็เลยเปียกๆไหม
เอาผ้าขี้ริ้วหมดแล้วเหรอ
ก็นี่ไง
เอ้าซาใส่เกียร์ใส่อีก
กินอันเดียวเด้อ
อ้าวสิเป็น ดีเซ็ตนะตาเมียเด้ออ้าย
โอ้มันก็ได้ชุดเป็นชุดอยู่เนาะเจ้าก็มาใส่
พี่น้องจ๋าฟินมากเลยค่ะ
น้ำจิ้มรสสุด
อุ้ยแต่น้ำจิ้มแซ่บอีหลีเด้ออ้าย กินแบบบ้านๆเด้อพี่น้องจ๋ากินฮอดบ้านแห้ง
น้ำจิ้มยี่ห้อนี่โอเคอยู่ อันที่มีคนขี้เลีย บ่โฆษณาให้ดอกมีคนขี้เลียหน่อย ให้ไปหามึงเอาเด้อครับเด้อ ยังก่อน
สมอยากอีหลีเนาะอ้ายเนาะ บอกถึงถ้าบ่มีกระทะแบบนี้เขาใส่แบบนี้ก็ได้เนาะพี่หนิงเนาะ ก็เพิ่งคิดได้
ก็กินง่ายๆ แซ่บมากอร่อยเวอร์
จริงเป๊ะ
เอาตามนั่นแหละ
อ้อย เป็นยังไงสาวสายเคียวกินจ้ะ เคียวกินเป็นอาทิตย์แล้วเด้ บ่ได้กินจักเทื่อ จริงมากค่ะ สบาย เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งก็พอละ
หมักได้เร็ว
ก็ใส่
เข้าเนื้ออยู่
ซอสใส่ได้ หวาน
ปวด คันถนัดซ้ายได้จั่งซี้มันถนัดขวา
ซิมยังหมูกระทะเนี่ยหมูกระทะดาดอ่ะ อ๋อ พี่น้องจ้า มาน้ำกันเลยจ้าลุย เขาจุดกระแทบด้วยอ่ะ
ไปแฮมบ่
ก็ได้อยู่นะ
แฮมแบบเปียกๆจักหน่อยตัวนี้
เพราะว่ามันดูดน้ำขึ้นมานะ
ใช่
แต่มันก็ได้อยู่อะค่ะว่า
เออกระซุบอยู่เด้ ลองมึง พี่น้อง เอียงก่อน หมู
สามชั้น หมูกระทะดาด
หมูกระทะ
หมูดาด
นี่ จุ่มเข้าไปลึกๆให้มันชุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็ อ้าว
เออคืออยู่ดีครับอ่ะ
จับเลย
มันเหมือนมันเร็วดีเนาะ แกนอะ
ไปน้ำ
บ้ามันร้อน
บ้านเป็นหยัง
โอ้ย อุ้ยแซ่บพี่เนี่ย
ต้องเอา เป็นชิ้นแล้วจุ่ม
แมนเหรอกินเนาะ แบบของใครของมันอะพอดัดพอแบบอย่างนะสรุปเขาเรียกนะ หนึ่งสองสาม เชียร์
บู
อือหือ แซ่บบ่เคยกินอย่างแซ่บขนาดนี้ กินกับผัว
อืม เอาเป็นชุดเนี่ยเนาะ
เอาออกนะ
ชุดนี้ก็พอแล้วก็
ใช่
นะ
แล้วเขาก็ออกอีกเนาะ เพราะว่าผักมันเปื่อยแล้วไอ้
มันก็ถูกแล้ว
ฮะ ถูกแล้วกินได้เลยเออคืออยู่เด้พี่น้องไอ้ซัวเพิ่นเบิ่งสุกเนาะ
ถูก
มันโอเคอยู่นะหาวะ
นะครับ
ลองเบิ่งได้จ้ะพี่น้องบางทีแบบฉุกเฉินเนาะช่วงนี้โควิด
ฉุกเฉินบ่มี
ก็เอิ้นนี่นะ
นี่ละ หมูกระทะ หมูกระทะ
กระทะ กระทะของแท้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
เนี่ย
ไอ้ตักไปดิ มาหนูตักให้
นะครับ
ฟินมากจ้าน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มก็ซื้อเข้ามาเนาะ บ่ได้เฮ็ดเองมันบ่มีอุปกรณ์นี่ แค่หม้อก็บ่ได้ โอ้เจ๋งเจ๋งเป้ง
กินหมดแล้วก็
ลวก
ลา
ได้ค่ะ นะพี่น้องรักพี่และน้องเนาะ ขออีกนิดนึงเด้ออ้ายอ่ะเอาผักขี้เดียวมาลวกคนละ
เนาะลวกนะ
อันนะ ให้พี่น้องเบิ่งอันใหญ่ๆเลยให้อ้าย
โอ้
เอาเดี๋ยวมันก็หดอ้าย นี่คนละอัน
โอเค
อันนี้ก็คนละฝั่ง เอ้ามันแต่คืออยู่เด้ พี่น้องจ๋าโอ้ยมันดับนี่ค่ะ
สุกอยู่ แล้วสิบ่เกียม สิบ่เกียม
เจ๋งมาก ข้อยอยากกินหมูกระทะ ลุย
มันไงก่อน ไม่ไหม้ เข้าใจว่าไม่ไหม้ฮะ
บ่ไหม้
แต่ว่าไม่ไหม้ คันมาเท่ากับบ่ไหม้
ไม่ไหม้เออใช่
เออ ก็แต่ว่าคันอยู่ภาคกลางเพิ่นเคยเข้าใจว่ามันไหม้จังซี่นะ
เออ
ไม่ไหม้
แซ่บ แซ่บแต่เด็ดเนาะ สมอยากกินหมูกระทะอยู่ เออคืออยู่เนาะอ้าย เจ้านี่ก็คิดดีเด้นี่ สนองความต้องการของเมีย
สามสันหรือเปล่า
เอาไหมสาเนี่ย จิ้มเลยจิ้มลงนี่
ฮะ
จิ้มลงนี่เลย เนี่ยใส่น้ำยาค่ะ น้ำจิ้มใช่ใส่เลย
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ใช่ อือหือยั่วๆพี่น้อง มื้ออื่นค่อยลด มาจ้า เอ้ย น้ำจิ้ม นี่ เจ๋งมาก พี่เนียนเอาคือ
สุกแล้ว
มันหดละ เอาอันใหญ่ไป
คนละชิ้น โชว์
เชียด
เดี๋ยวแป๊บนึง นะ อ่ะ เอาเลย
one two three
แบบนู้น
จะไม่พลาด ผักสดค่ะ แซ่บ กินแบบบ่ต้องมีหยังหลายเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้ บ้านๆ
ใช้วัสดุที่เฮามีเกิดประโยชน์
หนึ่ง
เนี่ยกินหยัง
หมูกระทะ
หนึ่งหยัง
หมู
อันนี้หยัง
กระทะ
ครบบ่
ครบ
เออโอเค
หมูกระทะดาด
แซ่บบ่บ่า
แซ่บ
ต้องหาอยากไป
ใช่ละ
เออ
อยากกินหมูกระทะหายแล้ว
โอเค
พอแล้ว
เอา
ลาพี่ลาน้องเนาะอ้ายปิดแก๊ส
เอาซะเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ได้ลาพี่ลาน้อง อิ่มแหน่จักหน่อยพุ่นละก็ชิมอีกจักหน่อยอยู่ดอก แต่ว่าก็มันสิโดนโพดเดี๋ยว
แซ่บ
สิรำคาญมึงสินะ
จ้าแม่นค่ะ
เอา สาวสาลาพี่ลาน้องไปเลย
คลิปมื้อนี้ก็พามากินหมูกระทะเนาะจ้าเบิ่งแบบจังซี่ล่ะค่ะเพราะว่ากระทะมันบ่มีเนาะ
เอากระทะไอ้ทอดไข่นี่แหละเฮานำรส
ดำๆนี่แหละเนาะว่าติ
อยากกินว่าซั่นว่าเฮ็ดจังได๋
มาแค่นี้คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้สาวสาเนี่ยด้วยจ้ามื้อนี้สาวสากับเบาเนียงก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพ้อกันในคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย ไปไอ้ ขอกินน้ำก่อนนะคะ